ต่างกันซื่อๆเนาะ
ผ่านมือตะบอนเบิด
อันนี้ก็แบบอันสาวบ้าน
อืม
ๆห้าหก ห้าแปดเจ็ดสิบ
อ้าวห้าแปดเจ็ดสิบ
เจ็ดสอง
โอ้ย
โอ้ได้หลายแล้ว
หกสอง
เดี๋ยวพ่ออะไรจังรวย
หกสี่
ได้แบบนี้บ่ จับอ้าวไม่ได้นี่
เอาเอายับมาพี่เออ
เออ
มาเลย เอาครึ่งไว้ครึ่ง
สบายดีทุกคนสบายดีคือเก่า มื้อนี้คลิปชุดท้ายแล้วมื้อนี้ เดี๋ยวเราจะเก็บเครื่องเก็บของ เดินทางกลับ ทีมก็คือสิเก็บไผเก็บมันแหละเพราะว่าปั้นแต่เมื่อคืนนี้นะ
โยก ฟันให้แล้วเลย
อืม ปั้นแล้วไผอยากเฮ็ดอะไรก็เฮ็ดเพิ่นว่า ชวนซีนเฮานะยังอยู่เทิงพู โอ้ยังบ่ได้เก็บอยู่พู ห้อยไว้อยู่เทิงพูนะ หาแนวใส่ก็ แล้ว
ไว้นะ เออ ถ่ายคลิปก็ถ่ายอยู่
เรน นิวอัน
ลายรถตำรวจแต่เช้าลายรถหน่อยเนาะ
ป่าเขาเอาก่อนเขาเอามาลัง
เออ ง่ายแล้วกินไง เฮ็ดน้ำ
ตัวผ่าเขาเอาก่อนเขาก็เฉย
ตัวยืนเหนือบ่
บรรยากาศเกี่ยวข้าวแล้ว
ยังไงเออมองก่อน
นี่แหละ พูดหนึ่งก็ได้ประมาณนี้ทุกคน อยู่ในห้าหกโล
อีกหน่อยนี่เทิงนี่เด้อ อาบัตตัวดำนี่ก็กู้ไว้แล้ววะ
นั่นฮะอย่างใคร อย่างปั่นหัวใครเป็นมัน
ตัวอย่างตัวอย่างไปเลย
เออโอ้ยใครทุกอย่างนั้นมันจะใช้ ดู ตับก่อน
ตัวอย่างไงนี่นะ
เอออยาก อยากว่าน้อยกว่าเก่าหน่อยหนึ่งเนาะ เอ้าถุงอันนี้เด้ตอนเฮาเอาเมื่อกับมันอันน่ะ
น้อยกว่าเก้าแต่ว่ากว่าแล้วมันลายกว่าเก้า
น้อยรุด น้อยรุด <laughs> น้อยรุดน้อยหนึ่งคือว่า
รุดมันมันกลัวหรือมันรุดบ่
มันรุดมันรุด น้อยรุดเก่าอยู่ น้อยรุดเก่าน้อยหนึ่งคือว่านะทุกคน บุรุษอีกสามเก้าซะ ได้สามเก้า เลิศแท้ดอก
เองเองได้เนาะ
เห็นได้ยังปั้นบ่แล้วอยู่บ่นี่ฮะ
ใช่ขึ้นใช่
เออปั้นเครื่องนอกอีกเนาะเครื่องนอกเครื่องในอีก เหลือแต่ใส่
บ้านน้ำเมืองเขากิน
ใส่นี่
เขาเอา
ให้ในพานใหญ่เพิ่นเอา
ซาน ไม่
สามคน
นานเนี่ยซื้อก็ได้
ส่วนเฮาก็โอ้เพิ่นให้ให้ลื่นอยู่ได้ทุกคน เพิ่นให้เฮาลื่นอยู่ได้รอบนี้ เด้เพิ่นให้ เพิ่นให้ลื่นกระด้านหัว <laughs> แต่ก็โอ้เฮาคักอยู่ได้เฮาอยากได้อยู่ น้อยกะยามัน อยากได้ตัวนี้ เพิ่นให้ลื่นโย
เมื่อนะ
อันนี้ตับเฮาปิ้งไว้ตับยำมันเน่าเด้ทุกคน ส่วนนั้นตัวชุกนี่ในพานเพิ่น ปิ้งแล้วก็ปั้นกัน ปั้นกันกินมาแล้ว
หัวหอมเนี่ยเอาไหมร้อย หัวหอมเนี่ย
นี่
เห็นเธอเอาพะรถ
ตัวหูนี่แหละนี่
เอาขมองหมูเลย
เอาบ่
อืมนี่กระดูกฮะเอารถต่อ
นี่กระดูกหอมนะ
กระดูกหอน
เอา
อันนี้ได้ใส่นี่ฮะ ไอ้ได้ คือว่าแยกไว้ทุกคน
เอาของ
ใช่
เจ้า
ของเจ้าของนายเพิ่นได้เนี่ย
เอาไหม
กับอันนั้น
ได้ตัวไหนตัวไหนก็เอารถนานผักดังสุก กับเครื่องในมันนี่
ตัวเมนตัวเมน
หอนก็เอามือรถโน่นเลย
บ่มีขยางนะบ่มีถุงยางใส่ บ่แพ้มัน
นี่นี่
ใส่เอาแล้วนะเอาแล้วนะสิเจ้านะ
เอารถเลยให้ในผ่านเลย
บ่หันบ่
นี่เจ้านะ เอาใส่เอาฮุบใส่โฮมเหมือนกันนะ
ตามมา
เนาะ
พี่ฮะ
อยากให้ได้นี่ก็ยากยาก
เอาในไหนเครื่องในชุบเจ้าฮะ
มานะมานะ
อะไรตัวนี้บ่
เออ
ตัวนี้แม่นบ่
เออ
เออตัวนั้นแล้วจะเอาตัวนั้นแล้วเจ้าจะเอาตัวไหนอีกบัดนี้
เออ
บ่คือว่าเองว่ายังเอาตัวนี้นะมันอยู่ไกลนี่นะ
เออเอา
เออ
ลืมฮอเปิดลืมฮอทักทายพี่น้องครับ
มาสบายดี
เออ
ทุกคน มื้อนี้ก็ ปั่นเครื่องของเรียบร้อยแล้วก็ ปั่นข้าวเช้าเพิ่นลืมเข้ามาเพิ่นนวดเพิ่น ลืมมาข้าวแล้วก็ กินข้าวเย็นเอ้ามื้อนี้ กินแบบบ่ได้เป็นผ้าหยัง
ดึก
กินแบบพยากแล้วกินไผบ่อยากแล้วก็ยา อันนี้กินเห็นแก่กระเพาะยันเจ็บท้องจังหน่อยย่อรถในเช่เด้
เออมันหึงพร้อมเนาะ
ก็จังไดก็เมื่อก่อนมื้อนี้ ถือว่าหมานแล้ว อันเพิ่นมอบกองให้แล้วก็ไปจัดเลย ถือว่าหมานเลยสุดยอด อ่ะ มีแค่นี้แหละ
อ้าวนี่เก็บเครื่องเก็บของแล้วทุกคน นายพาดเพิ่นกับบุมียังเว้าหลายเพิ่นก็เพราะว่า ยังหากระจับกล้องแล้วก็ยังบ่ลึงปานใด
ยังเขินกล้องอยู่
อืม เพิ่นว่ามีคำเว้าซำนี้แหละแต่ได้กาเดียวเดินทางกลับนำกันทุกคน ถ้าเบิ่งว่าน้ำมันสิลดหน่อยถอยลงซำใดมื้อนี้หลายมื้อละ
ห้ามไปนั่นเลย
นี่แหละปั้นเช้าทุกคนกินก่อนกลับ
ปั่นกันไปเลยนะ
ทางนี้ไปแล้ว ไล่กันออกให้ละ
ได้กันมัดแล้วอยู่
เข้ามา
เอาลายลงยักษ์
ฮอตเซ่แล้ว ปอดโถ รถที่หักใน
ใจเรื่องอะไร ยาก ใจใจตรงนั้น
ปล่อยยางลง
อืม
เออมีแต่เพลงหน้าเนาะ
อืม อ่าในได้เดี๋ยวนี้ก็มาฮอตเช่แล้วเนาะครับนายพานขยิบก็มาทาอยู่เช่พี่เนาะ อ่า กำลังทีมงานที่เฮาก็กำลังที่อัน เริ่มที่เอารถข้ามเช่นี่เนาะ อ่าทุกคนก็รออยู่อ่ะ นายพานขยิบก็กำลังกะเกียม
บ่ได้ตีลังกาใช่กันนี่
ในโงนหินนะฮันเด้ ปีนกับหลัง
แม่กลับอีก
บ่ได้ไปกำไปหน้า
บ่อย
เออเฉพาะ
ถอยลงแล้วมันเอาครึบเลยเลย มันฆ่าในบอลนั้นทะลุไอ้หนึ่งเด้
เฉพาะจังบกล้าครับลงทะลักเนี่ย
มันวิ่งเลย
เร็วคือมีอยู่ครัวนั่นใส่
เออมีครัวมันไปประเทศช้ำครัว
ไปบ่ถือกลัว เออเออหามาแล้วเนาะนี่คือชีวิตอยู่นี่
ห้ามแล้ว
เออ
ห้ามได้
เออเขาเขาเมื่อก่อนนะเขาหามมาบ่
ห้ามเวียนอะไร
เดี๋ยวว่าเขาใช้สลิง
โอ้ยันคักเลยเว้ย
เออ บ่ได้ไม่เคยได้มือปืนนั้น แต่นี่ก็ไม่เคยได้ ไม่เคยเหยียบอย่างเงี้ย ใส่ขานี่ ใส่นี่
มันมาถึงได้หญิงกันเนาะ ชุดน้ำมันมาถึง
ได้แบบนี้บ่
จับ อ้าวไม่ได้นี่
เอายัดมาพี่เออ มาเลย เอาครึ่งไว้ครึ่งครึ่งเนื้อรถตรงนี้ เออละ
ใส่บาเด้อ
เจริญมาก็ได้นะ จับหย่อนี่
รถเรายังให้มันทึกน้ำเลย
จับปุ่มลงแล้วก็ขึ้นขึ้นมาเป็นอะไร
บ่นะ เออคักนี่หมูเห็ดนี่
โอ้ยทำนี่ก็ได้แล้วจุไหน
ล้างที่ตมมันนี่
เลยเออ กดแค่นี้รถตัวนู้น
ใส่หมวกเลย โอ้ยใส่น้ำแล้ว ร้อนง่ำเลยนะ
ไม่ไปหาพุ่นเลย
โอ้ย
ไปจะล่อเบิ่งมงกัน
ทางใต้บ่นี่
คนเราท่าน ไว้มาก
อย่ามาอย่ามา
เพื่อนคือแผ่นช่องฉัน
ปอ
มันเพิ่งมันหุบยอด
เคยจอดแล้วเท่านึงเสียดังวะ
จอดแล้วจอดไปเอานั่นจอด
เออมันหัวบ่ทันแล้ว
แกเอารถ
เอา
บอบริจอด
อย่างหัวบ่นะ
แบบ กันห้อง มันสอด
แปะไว้ซื้อ
ห้องบ่ได้ห้องทนนะ
เออ
เออห้องบอลมันอันนั้นดิ
ห้องย่างนอกเด้
ไอ้ร้อยเอากาวมาแน่
อยากเนาะบ่อยากเนาะบ่ดีวะ
ถือว่า ทีมงาน
หลังไหมอนามัยมันน่ะ
ย่างหัวคันหนึ่ง
สูบก่อน
ย่างสองคัน ย่างสองคันก็วิทย์แล้วบ้าน
แองเติบไอ้ยันเป็ดเป็ดใช่ ยันบ่เดิน
ฮะวิทย์แล้วทุกคนบัดนี้ไป
เห็นบ่อันขยิบย่างหัน
ยาวๆเดินทางกลับนำกัน ยังอีกจุดหนึ่ง
เออในกกเช้านะแต่ป้องเมนหันกินเห็นบ่
ขากลับทุกคน ขากลับก็สิไวในจังน้อยได้ สำรถแข่งเลยนะ ไวขนาด อ่ะ ตอนนี้เดินทางมาฮอดเทือนแล้วทุกคน โอ้นี่ ของฝากของตอนจากป่านะ อ่าบ่ฮู้ว่า ซีนนำมารอบก่อนนี่ก็เจ้าเฮ็ดในใดนะ กะ มาฮอดเทือนแล้วก็ หมู่หมู่รอบก่อนนี่บ่ฮู้ว่านี่คนในเฮือนก็เจ้าเฮ็ดในใด บ่เฮ็ดในใดปะรอบก่อนนี่
เฮ็ดส้มขาย
เฮ็ดชม
อืม
ได้จักฮอ
ได้สามสิบห่อ
โอ้คือได้น้อยแต่
เอากิน
เออ
<laughs> กินน้ำ
กินนำแล้วก็ เฮ็ดชมนำ
อืม
ฮอเท่าใด
ห่อสิบพันเห็นไหม
โอ้ฮอ
ผมเฮ็ดเยอะลูกค้า
เฮ็ดฮอสิบพันเด้ออยู่ว่าลูกค้าแต่รอบนี้บ่ได้แล้วสิบเนาะ สิได้อัปเดตราคาและ ตั้งแต่ได้หมูมาก็หลายโตและทีมงานนั่นแหละได้แต่ว่ายังบ่เคยได้ขายจักเทื่อ เดี๋ยว รอบนี้ก็เลยว่า เฮ็ดเฮ็ดชมแล้วก็ขายพอได้ค่าน้ำมันน้ำมันแน่แล้วก็ ตอกเฮาก็ยังบ่ได้จักมัวแต่ขึ้นภูพอได้ซื้อตอกทุกคนเอ้ย
ได้ตีนมันพอ
นี่ทุกคน ซีนหมูกะ ทั้งหมดซำนี้แหละ ประมาณโลนึง โอ้ยประมาณสองโลผู้กระจังนี่นะทั้งซีนทั้งหนัง แต่ว่าคือสิหลายกว่ารอบก่อนๆนี่ได้มารอบก่อนนี่ฝากมาแล้วเขาเจ้าเฮ็ด พอดีได้สามสิบห่อ คันผู้ใดซื้อไปก่อนนี่ กำไรทุกคนเลยเพราะว่าเฮ็ดห่อใหญ่ <coughs> ห่อสิบพันขายก็บ่ได้แพงดอก อ่ะเดี๋ยวอันมาเฮ็ดชมนำกันก่อน เพื่อแยกซีนแยกหนังอองนี่ก็ สิเหลือบ่หลายปานใดบัดนี้
ตอนนั้นมันเลิกเลย
ด้วย ชิมได้นะชิมมันกล้องเลย
โอ้รอบนี้สิ้นงามๆเลยทุกคนเอ้ย ผู้ใดได้ไปกินนี่บอกเลยว่า ติดใจ
อ่ะถูกตัวกัด
<laughs> ในใจ
เสียหมู
ว่าออกไปโลๆเลยๆยังตะบอล ว้าย
ไม่ได้ทำผสม
อ๋อมื้อนี้ เจ๊นางเพิ่นมาซอยหอม
โอ้
ชมหมูเด้อมื้อนี้
อาชีพรัก
พอแล้วนะ
เอาพ่อเลยมึงกับอินฟูกำลังได้มึงกับ
เออย่างอยู่นะ
มึงเห็นจักกำลังถ่ายคลิป
หากระชับสองสามบาทว่าได้แล้วบ่
เออนั่นนี่แหละจังมาอยากเห็นนะ อาชีพรักข่อยก็คือนี่แหละเห็ดสมหมูป่า
อืม
คืออยู่ว่าตะวัน คืออยู่ว่าตะวัน
คือได้ คืออยู่แต่ว่าสิเป็นชมหมูหรือบ่แหละ
มันต้องเอาอีโต้สองอันที่มันเลยเนาะ
เนาะมัน
เฮือนเฮานี่ก็แทบสิบ่ได้เฮ็ดเลยได้
พอแล้วนะสามีนะ
พอละ
มันบ่พอได้หลายทุกคนได้เทื่อละ
มันหมุนเลยนะอันนี้ค่ะ
โลสองโล
เอาให้ยังสิตาม
นะโอ้ยพอวะ
สั่งอีกแล้วทางนากับวิตามินวะ แต่แซ่บนัวนะ
กินหมูปลามีวิตามิน ต้มหมู
แซ่บสุดนะตะบอน
โอ้ยลูกโอ้ย
เดี๋ยวก็มี เอฟ ซี สนใจไอ้นางอีกแล้วนี่
อ้าวอีกแล้วได้โอ้
โสด
มีแล้วนี่มีแล้วคนถามนี่
ย ป้าโต ดีแล้วบ่
หากอนในกะ สาวอิดมาเฮ็ดชมซอยกายังมีคนสนใจเนาะ
นะ
น้องสาวน้อง
มาปื้อ
อันนี้ครับ
สาวสาวนาง
ออกมาจากโรงงานเดียวกันก็มีคนสนใจอีกแล้ว
ใครเหรอฮะสติ๊กมาท่าดูสะ
ขนาด
อย่าเผาตกใจเด้อติ
ปัจจัยก็ยังมีคนถามเลยออกคลิปมาได้กัน
นั่นก็ขอยชิ
โอ้ยถามเจ้าว่าอัน
ก็พอดีแล้วข่อยดังข่อยก็ตั้งซ่อง
รับเพิ่มอีกหนึ่งคน
ให้เจ้าปั้นข่อยเด้ตะบอน
เออมันคนตรงนี้เนาะ
อ่ะโอ้ย
ลาดเก็บมาด้วยล่ะกระเทียมเป็นหัวหะลาด
อันเลิกก็
ในถุงเห็นบ่
เลิกก็ อันนี้มันพัด ผัดกะเพราหมูบ้าน
มาตรฐานบ่สูตรนี่ฮะ
โลนึงโลนึงเอาสักถามสูตรว่าเฮ็ดแล้วแล้วจังถาม ลองเบิ้งตัวสูตรนี่
สูตรมาตรฐานได้ทุกคนเลยติดชิงจบเจือ คันบ่ได้ซิ่งนี่แล้วโลดบ่ได้เป็น <laughs> แม่นบ่
แม่นแล้ว
คันบ่ได้ซิ่งนี่
เออบ่ได้ซิ่งบ่ฮู้เลยกะบ่ถูก
เออเฮ็ดบ่ได้เลยสม
เพื่อความแน่นอน
ใครแต่ว่าบ้านเมืองเจริญ <laughs> มีซิ่งแล้ว
เออป้าไว้ล่ะ
เฮ็ดทีละน้อยมันหลายเติบทุกคนรอบนี้ คันใส่หลายเพราะว่า
ยังนี่เลยยังตอนนี้
หาแค่เริ่มเฮ็ด แล้วก็ยังกะสูตรบ่ได้
มือใหม่เหรอ
มือใหม่มือใหม่แต่ว่ารับรองความแซ่บนะเพราะว่าใส่เป็งนัวหลายทุกคนเลย อืม สั่งได้เด้อนี่หลังจากคลิปนี้ลงนี่คือชิเมิดแล้วชมกะ
มันก็สูตรน้ำพลอย
หางนี่ก็งามๆ
มืดเลยติ โอ้ย
โอ้เลย
เอานิ้วก็ได้ตะบอล
อย่าซอยเล็บมาใส่น้ำเด้อ
<laughs> ยังครบยังครบ
เออ
มาก็ตื่นนอนเลย มาก็ตื่น มือฉันถือเนาะโอ้ย
โอ้ยบริจับเนาะ
ว่า
ป้าแลนมาติงลิงติงอยู่ มาพี่
เลย
มาพี่มาพี่
ว่า กะเบิ่งว่าโลหนึ่งสิได้จักหอ
ตำแล้วเลยอันนี้อันนี้โลนึงบ่ ตัวนี้โลนึงตัวนี้ก็โลนึงเบิ่งว่ามันสิได้จักห่อทุกคน
ดีนะเด้อแมงวัน
เบิ่งว่ามันสิคุ้มกับระบบโรงงานอยู่บ่ นี่เฮานี่แผนกแผนกปั้นไว้ ชวนอันนั้นแผนกเช็ดต้องแล้วแล้วก็ห่อเลย
เออได้ห่อมัน
เจ้าแล้วแหละแต่โรงงานตัวนั้นก็มาเข้าโรงงานตัวนี้
อืม
เขาเพิ่มเครดิตได้ห่อละเด้อ
อืม
แค่นี้ก็ได้ได้แสนหนึ่ง
อืม
สองครบ
อืมเอาเอา
แดดดิตุ้ยเอ้ย
บ่ยากบ่ยาก
ไปเที่ยวอะไรจะเป็นนะ
พี่ไปอยู่กลางเพียวนาง
ฮะจะเล่นเฮ
แดดเลยได้นี่ได้แผนกจีกนี่
อ้าวยืนนมเฮ้ยแม่แม่ก็เอานมไว้เป็นวายมากมันไม่เห็น
โอ้ แผนกจิกต้องแดดแล้วทุกคนเอ้ย
แดดเลยเด้อ เอาน้ำใหม่เด้อน้ำในขู่อย่าเอาเด้อถอกแล้วเอาน้ำใหม่ตักใหม่มา
เออไปเล่นกับจกปลาเบิ่งวะ
อืม
มันสิสลีไปได้นะหรอวะ
มันใช่บ่ได้ลูก
เออ
เจ้าต้มหม้อนะหั่นแม่หม้อต้มแม่ต้มน้ำส่งกาแฟหั่นแล้วเจ้าก็ลวกมีหั่น
เป็นกูไม่ได้ใช้เลย
เป็นหยังเทนะ
บ่ ไม่ได้ใช้
แน่
พ่ออยู่บ่นั่งเบอร์มันยมนะ
ต้มน้ำลวกเอาลูก
ค่อยเอาไม่ถึง ยี่ปีนะก็โก
อยู่กับไผ
ส้มทุกห่อกับผ่านมือเฮาหมด แต่ว่าเฮาใช้ถุงมือ
เออแม่นะ
ซ้ำกันเบิดห่อส้มนะเพราะว่าคอยเป็นคนเดียวที่ อ่ากำแล้วก็วัดขนาดน้ำหนัก
ขึ้นระเบิดมันย่อมมันนั้นก็เบิดมันสูง
ใหญ่ได้
อย่าให้คอยปั้นสิ
ตัวเห็ดโชว์กล่องแล้วคือบักใหญ่นึง
ว่าแล้วไหม คันคอยปั้นนี่ทั้ง <laughs> ยาวเหรอ เออคือคือกลมได้เฮ้ยเอาอย่างกะทิ
อันนั้นแล้วเขาจังหวาวนะ
เนาะ ตอกเขามันมันมันแบบว่ามันแข็งมันริ้วเนาะ
เขาว่าเป็นน้ำคอยบ่วะ
อืม
แบบว่ามันริ้วนะ
แต่ก็ซ้ำกัน
แต่ก็จำกัน
จำนวนซ้ำกันแต่ว่าความงามต่างกันซื่อๆเนาะ
ผ่านมือตะบอนเบิด
อันนี้ก็แบบอันสาวบ้านๆ
อืมอันนั้นแหละ
สาวหมูป่า
อืมสาวสาวในเมือง
อันนั้นแหละแต่งแต่งขึ้นมาหน่อยนึงเนาะ
อืม
อันนี้แหละ
เพราะว่า
กันเปรียบผู้สาวกับผู้สาวบ้านนอก
อืม
เอาตอกเด้
เอาเลย
อันนี้เริ่มเริ่มจะเข้าในเมืองแล้ว
เริ่มได้เริ่มเริ่ม ไปเร็วไป
อืม ตำข้าวปุ้นตำข้าวปุ้น มาทุกคนมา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  มากินน้ำกันอีกเนี่ย
เดี๋ยวนอนคนนั้น
เอ้ย
บ่น้อยบ่น้อยเนาะตะบอน มันห่อเป็นห่อไวเนาะ
ลายเติบอยู่
เดี๋ยวก็เคาะกัน นั่งปิ้นไหม มันก็ยอดอะไรเนาะ
ทำกระสวยแล้วว่า ที่ล้มหูปากอยู่เบิ้นี่เนาะ
มีประโยชน์
คนหนึ่งปั่นแหงคนหนึ่ง
ทุกสัก
แม่
เดินไปนะ
อืม เดี๋ยวก็ จัก
กดเงินเลย
ว่าเป็นเรื่องพี่แม่นะ
ไปกดเงินนะ บ่นะ
มาหันไปโอน หาตั้งไหน ปั่นมาดูดิ ถามหาน้ำนาวไปใช้อะไร
อืม เป็นเรื่องเงินจ้ะ
เรียกมา
ร้อยร้อยเลยนะ ร้อย
ก็เขาไม่ได้ยินนะ เอาเท่าไร มามามา
มาละ หมูป่า
กำลังวิ่งวิ่งอยู่ไรหมูป่า
อืม
ยังกูขึ้นไปหนังน้ำตะบอล
ใช้หมูป่า
เอ็ด
ประมาณสี่
สามสิบ
ประมาณสี่สิบห้า
สามสอง สามสี่สามหกสามแปด
มันนับลืม
สี่สิบ
สี่สองสี่สี่สี่หกสี่แปด
สี่เก้า
ห้าสิบ
อยากลืม
บริกินมาครับ
หงอกเขาเท้าหมูเลยจากโต้มีแต่หนัก
ดังๆนับดัง
อืม
หก
ๆเมื่อกี้ก็ยังนับดีๆอยู่ห้าสิบหกสิบบัดนี้เด้
ห้าสอง
นับชิปใหม่
ห้าสี่ห้าหก ห้าแปดเจ็ดสิบ
อ้าวห้าแปดเจ็ดสิบ โอ้ย
โอ้ได้หลายเลย
เดี๋ยวพ่ออะไรจังรวย
สี่ หก
โอ้ได้ไวอย่างนี้ดิ
แปด เจ็ดสิบ เจ็ดสอง
พ่อหลับจะได้แนว
เจ็ดหกเจ็ดแปด
วันละห้าลูก
สิบ แปดสองแปดสี่แปดหก
บ่ได้ต่างกัน
แปดแปด เก้าสิบ
ลืมเลยเด้ลืม
สิบแปดบ่นะ
เก้าสิบ
สิบ เก้าสิบ
อืม
นั่งมาใน
อืม หมดแล้ว
เป็นร้อยสอง
สองหมดแล้ว
กวน
นะทุกคนตอนนี้ก็นับแล้วเรียบร้อยพอดีแปดสิบสามนะ แปดสิบสามห่อทั้งเบิดเลยนะ
เมื่อกี้นี่เจ็ดฮะเด้
เออนับตัวนี้แหละ ที่เหลือก็ไม่ได้นับ อ่าพี่พี่มาเอากล้องน้ำพอนี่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  สบายดีก่อน
อ่ะนมหมดอายใช่ไหม
นะ ถือว่าเฮ็ดส้มก็สำเร็จแล้วทุกคนคันผู้ใดอันอยากได้ส้มไปกินก็สั่งได้ประมาณ อ่า ประมาณสองมื้อคิดว่าน่าจะเบิดนะประมาณแปดสิบห่อ
ตะบอลเบิ่งลูกเจ้าได้เก็บหยังกินใส่ปากอ่ะ
เอ้ยลิ้นยาง สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็สิได้มอดไว้ส่ำนี้นะทุกคนขอบคุณขอบใจที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อ